จากตอนเมื่อกี้นะคะที่เราโพสต์คลิปขึ้นไปแล้วเนี่ยคลิปบรรยากาศงาน ซี อาร์ ดี ซี เนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่ใน All Post นะคะแล้วก็เป็นโพสต์ที่เราสามารถที่จะเข้าไป edit แก้ไขได้ นะคะเพราะเป็นโพสต์ที่เราทำขึ้นเอง ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มเติมอย่างอื่นอย่างเช่นไฟล์สำหรับไปดาวน์โหลดนะคะให้ผู้ที่เข้าไปดูคลิปเนี่ยต้องการจะดาวน์โหลดไฟล์งานอย่างอื่นนะคะก็สามารถจะดาวน์โหลดได้ด้วย นะคะวิธีการทำไฟล์เพื่อดาวน์โหลดสมมุติถ้าเราใช้ไฟล์เดียวกันนี้นะคะแล้วเราต้องด้านด้านท้ายเนี่ยเราต้องการเพิ่ม ข้อความให้มีการดาวน์โหลดไฟล์ได้นะคะ เราก็ พิมพ์ข้อความลงไปนะคะเดี๋ยวจะลองให้ลองทำลิงก์เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ดูนะคะ ในส่วนนี้เราก็อาจจะใส่ นะคะ ข้อความว่าไฟล์ ดาวน์โหลด นะคะเสร็จแล้ว อันนี้เรา list หัวข้อไว้ไฟล์ดาวน์โหลดถ้าเราต้องการให้มีหัวข้อย่อย sub หัวข้อย่อยในไฟล์ดาวน์โหลดในที่นี้จะทดลองใช้ไฟล์ที่เป็นทั้ง พี ดี เอฟ Word แล้วก็ Excel นะคะให้ลองลิงก์ดู นะคะหัวข้อตรงนี้ถ้าสมมุติเป็น sub หัวข้อย่อยเราก็ใช้ indent ตรงนี้ นะคะคลิก indent ไปตรงนี้เราก็จะได้ indent นะคะเดี๋ยวลองถ้าหากว่าเราต้องการ เอ่อ ให้ลิงก์เพื่อไปดาวน์โหลดไฟล์ได้เนี่ยเราก็ต้องใส่ไฟล์เข้าไป ใน Library เราซะก่อนวิธีการใส่ไฟล์เนี่ยวิธี ลัดเราก็คลิกที่ตรงอัปโหลดหรือ Insert ตรงนี้ได้เลย นะคะหรือว่าจะไปที่ Library ก็ได้ นะคะในส่วนของ Library เนี่ยจะมี Add New นะคะ Library ตรงนี้ตรง Media นะคะตรงนี้จะมี Add New Media เข้าไปใน Library ของเรา ก็ไป Add New ตรงนั้นเลยก็ได้แต่ในที่นี้เราจะใช้ใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะก็คือ Upload หรือ Insert ก็คลิก Upload หรือ Insert นะคะการใส่ลิงก์ให้ดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยสามารถที่จะใช้จาก ยู อาร์ แอล จากที่อื่นก็ได้นะหรือว่าจะใช้จาก Media Library ก็ได้ นะคะหรือว่าจะ อัปโหลดมาจากคอมพิวเตอร์โดยตรงเลยก็ได้นะคะสมมุติถ้าเราต้องการอัปโหลดไฟล์ที่เป็น Word นะอย่างเช่นในที่นี้จะขอใช้ไฟล์ Outline Project สองพันสิบ นะคะ เราก็ Open เข้ามา อัปโหลดเข้ามานะคะคลิกที่อัปโหลด อย่าลืมว่าไฟล์ต้องไม่ใหญ่เกินไปนะคะ อันนี้ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นได้ว่า title นี่ก็จะเป็น Outline Project ทีนี้ title ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะคะแล้วก็อาจจะใส่แคปชั่นหรือว่า description อื่นๆลงไปก็ได้ นี้ title อาจจะไปให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะเพื่อที่ผู้อ่านจะได้เข้าใจได้ง่ายๆโครงการวิจัย สองพันสิบ นะคะใส่รายละเอียดอื่นๆได้ตามใจชอบนะคะนี่จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล อยู่ เราต้องการจะ copy link ไปลิงก์อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าต้องการ insert เลยก็ทำได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าตรงนี้เราใส่ชื่อ title ลงไปละ ก็ insert into post เลยนะคะก็จะเป็น title โครงการวิจัย สองพันสิบ เนี่ยขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลิงก์อยู่ วิธีการตรวจสอบลิงก์นะคะเราก็เข้าไปที่คลิกที่โครงการวิจัยเนี่ยแล้วก็เช็คดูว่าลิงก์เราอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะเพื่อ recheck ก็มาที่รูปโซ่ตรงนี้นะคะหรือว่าถ้าต้องการจะลบลิงก์ก็มาที่ unlink ตรงนี้นะคะเป็นรูปโซ่ขาดเนี่ยก็จะเป็น unlink นะคะสำหรับการลิงก์ตรงนี้ให้คลิก ถ้าเราต้องการเช็คลิงก์นะคะหรือว่าดูรายละเอียดต่างๆ ก็คลิกที่ตรงนี้ ขึ้นมาจะเห็นว่าหน้าต่างนี้ก็จะมี ยู อาร์ แอล เป็นลิงก์ที่เราใส่ตะกี้นี้นะคะ Outline Project สองพันสิบ ส่วน Title เนี่ยเราก็ใส่ไปแล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการให้ลิงก์นี้เมื่อเราคลิกแล้วไปเปิดในหน้าต่างใหม่ หรือว่าในแท็บใหม่ก็ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะคะ Open Link in a new window หรือว่า new tab แล้วก็อัปเดตเข้าไปนะเพราะนั้นตอนนี้ถ้าคนที่เข้ามาใช้งานเนี่ยคลิกตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปขึ้น Windows ใหม่ให้เซฟหรือว่าเปิดขึ้นมาได้นะคะถัดไปสมมุติถ้าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะใส่ พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ลักษณะเดียวกันนะคะไปที่ Upload หรือว่า Insert นะคะสมมุติถ้าเราไปเลือกใช้ใน Gallery ที่เรามีอยู่แล้วนะคะในไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะอย่างเช่นในที่นี้ได้ใส่ไฟล์ Intelligent Pack สอง ไว้ อันนี้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะสมมุติใน Gallery เรามีอยู่ เราก็มาที่ไฟล์นี้นะคะ Intelligent Pack สอง แล้วก็โชว์ให้มันโชว์ขึ้นมานะคะอันนี้จะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะคะลองใส่ พี ดี เอฟ ไฟล์ดู ก็ตั้งชื่อ title ตามต้องการนะอย่างเช่นเป็นการบรรจุ แบบฉลาดนะคะนี่ก็ title นี่ก็ตามหัวข้อของเรานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะ copy link ยู อาร์ แอล ไปก็ได้หรือว่าจะ insert อันนี้เนี่ยลงในโพสต์เหมือนตะกี้นี้เลยก็ได้นะคะสมมติเราใช้วิธีง่ายๆก็คือ insert into post เลยนะคะการบรรจุแบบฉลาดก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะการแก้ไขให้ขึ้นในถ้าเราต้องการให้ขึ้นในหน้าหน้าต่างใหม่ก็คลิกที่การบรรจุแบบฉลาดตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่โซ่ตรงนี้นะคะที่ลิงก์แล้วก็ไป Open Link in a new window ก็เช็คตรงนี้ให้มีติ๊กอยู่นะคะอันนี้ติ๊กอยู่แล้วก็แสดงว่าเป็นการเปิดใน Windows ใหม่ การใส่ Excel ก็ลักษณะเหมือนกัน นะคะ ก็อัปโหลดไฟล์ Excel ขึ้นไป ก็ browse สมมุติเป็นตารางสอนนะคะ แล้วก็ของ ไอ เอฟ เอส นะคะ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ไฟล์ schedule ไอ เอฟ เอส เนี่ยขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ข้อความตามที่เราต้องการ สมมุติว่าเป็นตารางสอนนะคะ แล้วก็ insert into post เหมือนเดิม ก็จะเห็นว่ามีลิงก์ขึ้นมา ก็เช็คลิงก์ได้เหมือนเดิมนะคะ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้ แล้วก็เช็คดูนะคะ ยู อาร์ แอล ที่เราใส่เข้าไปตะกี้นี้นะคะ แล้วก็ Open Link in New Window ถ้าหากเราต้องการให้เปิดในหน้าต่างเดียวกันตรงนี้ก็เอาออกนะคะ แต่ถ้าในที่นี้เราต้องการให้เปิดคนละหน้าต่าง เพื่อที่เขาจะได้ไปเซฟไปอะไรได้แล้วก็ยังอยู่ในหน้าเดิมนะคะ เราก็อัปเดตตรงนี้ไป แล้วก็ทำการเซฟโพสต์ของเราโดยการอัปเดตตรงนี้ เพราะเป็นโพสต์เก่าแล้วเราเพิ่มรายละเอียดเข้าไปค่ะหลังจากอัปเดตไฟล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองเช็คดูว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาของโพสต์เราจะเป็นยังไงนะคะ ก็คลิกไปที่ View Post นะคะก็จะเห็นได้ว่าจะขึ้นหัวข้อที่เราใส่ไปตะกี้นี้ไฟล์ดาวน์โหลด โครงการวิจัย สองพันสิบ การบรรจุแบบฉลาด แล้วก็ตารางสอน ลองเช็คดูนะคะ โครงการวิจัย สองพันสิบ ค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ เราให้มัน Open in New Window หรือ New Tab เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะคะ สมมุติถ้าต้องการให้ Open ก็ Open ได้หรือว่า Save ก็ Save ได้ตามปกติ ลองคลิก Open ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของไฟล์ที่เราโพสต์ขึ้นไป แล้วก็ให้มันลิงก์มาเปิดนะคะ ถัดไปลองดู พี ดี เอฟ บ้างนะคะ คลิกไปที่การบรรจุแบบฉลาด สำหรับ พี ดี เอฟ เนี่ยก็จะขึ้นไฟล์ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ถ้าผู้ที่เปิดเนี่ยต้องการจะเซฟก็สามารถที่จะมากดเซฟตรงนี้ได้โดยอัตโนมัตินะคะสำหรับแบบ Excel ก็กรณีเดียวกับแบบ Word นะคะ แบบ Document นะคะ ก็จะขึ้นให้เรา Open หรือว่า Save สมมุติถ้าเราต้องการให้ Open นะเราก็จะได้ไฟล์ Excel ขึ้นมานะคะตามนี้ นี่ก็เป็นลักษณะของการโพสต์นะคะในกรณีที่ต้องการให้ดาวน์โหลดไฟล์นะคะก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการนี้